ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำและคุณผู้ชมที่มาใหม่ด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายผมมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้นะครับไลน์เดียวเท่านั้นไม่มีไลน์อื่นนะครับและที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดควบคู่กันไปเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่ทั้งสองสำรับส่งเสริมพลังงานส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกัน โอเคนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากเลยนะ เออ ใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากเลยนะครับอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับไพ่ดีๆพลังงานดีๆสามารถออกมาเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ทุกเมื่อนะครับไม่อยากให้กดข้ามนะอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะครับมาดูไปด้วยกันนะพลังงานจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ทำใจสบายๆนึกถึงคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพหรือจะทำใจว่างๆให้เป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ ใครแอบห่วงหวงคุณมากและเขารักคุณมากด้วยตอนนี้นะครับ ใบแรกของคุณวันนี้ได้ไพ่ โอ้ สิบไม้เท้า ten of wands ภาระหนักหรือเปล่าใบแรกนะภาระหนักหรือเปล่าใบแรกออกมาก็สิบไม้เท้าเลย แต่ใบเดียวก็ยังคงบ่งบอกอะไรเต็มที่ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูใบขยายกันนะบางทีผมมองว่าคุณอาจจะมีภาระส่วนตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องชีวิตส่วนตัวดูแลมีครอบครัวที่เรียกว่าต้องดูแลพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้หรือเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรๆก็แล้วแต่นะครับอืมขอใบขยายหน่อยสิคุณมีความหนักใจหรือมีภาระหนักเรื่องใดๆอยู่ โอ้เก้าถ้วย Nine of Cups ก็ดีนี่ครับอ่าต่อให้คุณมีภาระหนักแค่ไหนแต่คุณยังคงใช้ชีวิตได้ตามปกติเอาจริงๆเก้าถ้วยนี่คือความอุดมสมบูรณ์ด้วยซ้ำนะครับเป็นไปได้ด้วยนะในบางท่านนะบางท่านกรณีแรกชีวิตอุดมสมบูรณ์ดีแต่ชอบเก็บเอาเรื่องต่างๆมาคิดเออขออนุญาตแนะนำตรงๆนะไม่ได้ว่ากันนะขออนุญาตแนะนำตรงๆบางท่านชีวิตอุดมสมบูรณ์ดีแต่มักคิดมากกังวลมากเก็บเรื่องของตัวเองเรื่องของคนอื่นมาคิดสารพัดไปหมดแบบนี้ทำให้เกิดความทุกข์ในใจได้โดยที่รู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่หรือกรณีที่สองคุณมีภาระหนักจริงๆแต่คุณก็ยังไม่ได้ลำบากอะไรมากมายยาชีวิตยังดำเนินไปได้ค่อนข้างตามปกติแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอืม รู้ละ ชีวิตคุณยังดำเนินไปได้ดวงยังดีอยู่มากนะครับอ่า ใบต่อไปคุณจะได้อะไรมาดูไปพร้อมๆกันนะครับอ้าว โอ้ The Moon พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ที่กล่าวไปเรื่องความคิดความกังวล The Moon ออกมาชัดเจนคุณกังวลมาก มีโอกาสที่จะกังวลเกินกว่าเหตุได้ด้วย ขออนุญาตแนะนำตรงๆนะ ย้ำว่าไม่ได้ว่ากันนะครับ เรามาแนะนำกันตรงๆ ถ้าไพ่ดีมันก็คือดี แต่ถ้าไพ่ไม่ดีออกมาเตือนเราก็จะแนะนำหาวิธีแก้ไขให้ เออ ว่าต้นเหตุสาเหตุมาจากอะไร ผมมองเห็นจาก The Moon ตอนนี้ว่า คุณมีความเครียดสะสม เครียดกังวลคิดล่วงหน้า หรือแม้แต่การนอนไม่หลับในเวลาค่ำคืนแบบนี้ ลองทบทวนดูซิว่าตอนนี้คุณคิดมากไปหรือเปล่า กังวลเรื่องที่จำเป็นหรือไม่ มีอะไรตัดออกได้บ้าง มีอะไรปล่อยวางได้บ้าง ลองทบทวนดีๆนะครับ ผมว่ามองว่าชีวิตคุณมีโอกาสเบาสบายได้กว่านี้ เก้าถ้วยยืนยันว่าคุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรสักเท่าไหร่นัก ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ดีด้วยซ้ำ แต่บางทีความกังวลมากเกินไปจะทำให้คุณเหนื่อยเกินกว่าเหตุนะ ลองทบทวนดูนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ไพ่ต่อใบต่อไปช่วยบอกซิว่าเหตุการณ์นี้ควรจะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต เออ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups สบายใจได้ ใบนี้ออกมายิ้มได้เลยนะ อย่างแรกก็คือย้ำเลย มาส่งเสริมเก้าถ้วยเมื่อกี้ ตอกย้ำเลยว่าชีวิตคุณจะสุขสบายดีเป็นส่วนใหญ่ ตัวคุณยังคงได้รับความยกย่องเชิดชูจากคนแวดล้อมทั่วไป มีคนแวดล้อมที่ดี คนส่วนใหญ่รักคุณนิยมชมชอบคุณนี่คือความหมายที่หนึ่งของราชินีถ้วย ส่วนอีกความหมายหนึ่งทำนายเพิ่มเติมได้ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเป็นชายหรือหญิงทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเจอมิตรดี เจอคนเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนดีและโดดเด่นมากโดยเฉพาะคุณผู้ชายหรือคนที่มีจิตใจเป็นชาย คุณจะได้เจอสุภาพสตรีที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลมากๆเข้ามาในชีวิต อ้าวประมาณนี้ ดีงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่เข้ามาก็แล้วแต่มาดูกันต่อนะ ขอให้เชื่อมั่นเถอะว่าช่วงนี้คุณดวงดีนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าช่วงนี้คุณดวงดี ภาระหนักต่างๆ ทั้งกายและใจบางทีอาจจะเป็นแค่ช่วงชีวิตช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้จะต้องหนักหนาสาหัสตลอดไปซะที่ไหนกันเล่าใช่ไหมครับ นี่ไง ยินดีล่วงหน้าไพ่หกไม้เท้าออกมาแล้วนะครับ Six of Wands ไพ่ Victory นะครับ ความประสบความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะออกมาใบนี้ออกมาไม่ว่าจะทำนายเรื่องใดก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าคุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำหรือคิดจะทำถึงบอกว่ายินดีล่วงหน้าเลยไงนะ หลายท่านประสบความสำเร็จโดยลำดับแล้วด้วยนะเวลานี้เรียกว่ามีการเจริญเติบโตโดยลำดับขั้นนะครับ แล้วก็ใบนี้ยังเป็นตัวแทนของคนธาตุไฟได้ด้วยนะ เมษสิงห์ธนูก็เด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่พลังงานรวมสามารถสลับฝั่งกันได้นะครับ ดูเป็นข้อมูลนะ เรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องไปปักใจล็อกสเปคให้ดูเป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นพอนะครับ ตัวคุณตัวเขาจะเป็นคนราศีอะไรก็ได้ แต่มันโดดเด่นตอนนี้เท่าที่เห็นคือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาแล้วปรากฏมาแล้วนะ เอาจริงเมื่อกี้ธาตุน้ำก็เด่นนะเก้าถ้วยอ่ะมีนกรกฎพิจิกก็เด่น แต่เด่นสู้ธาตุไฟไม่ได้ธาตุไฟเด่นกว่า แล้วก็ โอ้โห The Chariot ตัวแทนราศีกรกฎและความความโชคดีจากการเดินทางจะมีการเดินทางไปมาหาสู่ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอยู่แล้วบอกเลยว่าปังมากรวยเฮงปังแน่นอน อาชีพที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นคนที่ขับยานพาหนะใดๆขับรถขับเรือขับเครื่องบินแอร์โฮสเตสสจ๊วตนักเดินทางหรือแม้แต่เซลล์นักขายที่ต้องเดินทางไปนู่นมานี่บ่อยๆวิทยากรผู้บรรยายหรือครูอาจารย์ที่เดินทางบ่อยไปบรรยายตามที่ต่างๆก็เด่นนะเอาเป็นว่าการเดินทางให้โชคแน่ๆนะครับประมาณนี้แล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยคุณไม่ต้องห่วงนะภัยแวดล้อมดีขนาดนี้นะครับการเดินทางให้โชคนะโชคดีมาแล้ว ชัยชนะรออยู่แค่เอื้อมหรือบางท่านเริ่มทยอยประสบความสำเร็จแล้วด้วยดังกล่าวนะเออไม่ธรรมดา เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าถ้าคุณกำลังริเริ่มจะขยับขยายฐานะคุณสามารถทำได้ถ้าเคยลำบากชีวิตจะเริ่มเข้าที่เข้าทางคลี่คลายปัญหาได้เริ่มลืมตาอ้าปากได้แต่ถ้าสุขสบายดีอยู่แล้วไม่ได้ลำบากใดๆใบนี้บ่งบอกว่าชีวิตคุณจะมีความสุขสบายราบรื่นราบเรียบยาวนานไปเลยเรียกว่าแทบจะไม่มีความทุกข์ใดๆเข้ามากดดันคุณยกเว้นคุณกดดันตัวเองด้วยเรื่องความกังวลนะย้ำนะนอกจากความกังวลแล้วผมมองว่าตอนนี้คุณแทบจะไม่มีปัญหาใดๆเลยอ้าวมาดูกันต่อ นะครับนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งมีโอกาสที่บุตรบริวารให้โชคก็ได้นะถ้าคุณมีลูกหลานหรือมีบริวารแบบนี้มีโอกาสที่บุตรบริวารให้โชคแล้วก็เออใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากๆตอนนี้ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำใครแอบหวงแอบห่วงคุณก็คุณมีเสน่ห์ขนาดนี้ The High Priestess คุณมีเสน่ห์ขนาดนี้เป็นที่น่าดึงดูดเป็นที่น่าหลงไหลของคนทั่วไปผมว่ามีคนชอบคุณแอบหวงแอบห่วงแอบรักคุณอยู่มากกว่าหนึ่งคนเพียงแต่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวเพราะเขาเหล่านั้นแอบได้เนียนมากแอบได้เงียบมากเป็นไปได้ว่าคุณมีบุคลิกภาพที่ ดูสง่างามมีความน่าดึงดูดใจอยู่มากๆเลยแล้วก็ทำให้คนแวดล้อมเขาชอบคุณก็จริงแต่บางทีมันเป็นความชอบที่มีความเกรงประหม่าไม่กล้าเข้าหาตรงๆแบบนี้เดาใจคุณไม่ถูกอะไรแบบนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าเป็นสิ่งดีนะครับคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอย่างไรหรือไม่นะครับใช้ชีวิตไปตามปกติได้เลยแม้แต่คุณนั่งเฉยๆอยู่เฉยๆคุณก็มีเสน่ห์ออร่าคุณจับขนาดนี้นะครับเสน่ห์มันไม่ได้หมายถึงหล่อสวยอย่างเดียวมันหมายถึงบุคลิกภาพโดยรวมการวางตัวการพูดจาสีหน้าแววตาทุกอย่างที่คุณเป็นตัวของตัวเองคือเสน่ห์ของคุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลยนะมีคนแอบรักแอบหวงแอบห่วงคุณอย่างแน่นอนอย่างน้อยน้อยหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำผมมองว่ากรณีนี้จะมีคนแอบชอบคุณอยู่หลายคนเลยนะครับแต่ที่แน่ๆคนที่แอบหวงที่สุดจะมีอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนอ้าว เขาหรือเธอจะเป็นใครได้บ้างขอให้ไพ่บอกทีนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห Justice พูดไม่ทันขาดคำอ่าคุณจะได้รับความสัมพันธ์ที่ดีได้รับสิ่งที่เป็นความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ชีวิตจะดำเนินไปอย่างถูกต้องตามครรลองคลองธรรมเรียกว่าจะใครจะมาใครจะไปคุณจะได้รับรู้จะได้เห็นไม่มีใครสามารถทำอะไรปกปิดลับหลังคุณได้คุณจะมีชีวิตที่เรียกว่าเออเข้าที่เข้าทางไปเสียแทบจะทุกอย่างหมายความว่าเหตุการณ์ประหลาดประหลาดใดๆบุคคลประหลาดประหลาดใดๆจะเข้าไม่ถึงคุณนะครับคุณจะ balance ชีวิตได้ดีตาชั่งสองข้างเท่ากันความยุติธรรมของ Justice อ่ะแล้วก็คนราศีตุลก็เด่นนะอ่าเมษสิงห์ธนูไปแล้วกรกฎไปแล้วตุลก็เด่นมีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆเลยเดี๋ยวมาดูเพิ่มหน่อยสิ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับเออ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำมีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนเจ็ดถ้วยออกมาเลยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่เสมอบอกแล้วว่าให้ดูตั้งแต่ต้นอย่ากดข้ามนะครับไพ่ดีๆมีโอกาสออกมาได้ทุกเมื่อการเจ็ดถ้วยออกมา Seven of Cups คุณจะมีตัวเลือกมีทางเลือกที่หลากหลายมากไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะเรื่องการงานการเงินสุขภาพส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณที่คุณคาดหวังอยู่ถ้าคุณเคยคิดว่าคุณไม่มีทางเลือกไม่มีทางไปคุณคิดผิดแล้วคุณมีตัวเลือกมากมายแต่บางทีคุณมองข้ามมองดีๆพิจารณาดีๆคุณมีตัวเลือกเพียบเลยและถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์นะมีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนความเจ็ดถ้วยนี่ถ้าให้ประมาณการก็ สองสาม คนขึ้นไปหรือจะ เจ็ดแปด คน สิบ คนเลยก็ยังได้นะอย่าประมาทตัวเองอย่าประเมินตัวเองต่ำอย่าด้อยค่าตัวเองคนเรามีคุณค่าทุกคนเพียงแต่ว่าใครจะเห็นคุณค่านั้นที่สำคัญเราต้องเห็นคุณค่าตัวเองก่อนอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับคุณมีทางเลือกคุณมีตัวเลือกมีคนมากมายที่หลงรักคุณแล้วก็มีคนแอบหวงแอบห่วงคุณด้วยความที่เขารักคุณมากๆไปดูกันต่อนะ ธาตุน้ำยังคงเด่นนะ อ่า ธาตุน้ำธาตุไฟราศีกรกฎราศีตุลเด่นมาแล้วโอ้ ยังไงยังไงยังไงต่อ อ่า โอ้โห คนนี้โปรไฟล์เลิศ ตัวตนเขาออกมาแล้วราชาเหรียญ King of Pentacles ใบนี้ผมมองว่าเป็นตัวตนฝั่งเขาก็ได้หรือตัวตนฝั่งคุณก็ได้เพราะพลังงานรวมสามารถสลับฝั่งกันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่มาดูที่ฝั่งเขาก่อนถ้าใบนี้เป็นฝั่งเขาหมายความว่าคนคนนี้ที่แอบหวงแอบห่วงคุณอยู่เป็นคนที่โปรไฟล์ดีเลิศนะอย่างน้อยๆก็ถือฐานะเทียบเท่าคุณนะเอาเป็นว่าเขาจะเป็นคนที่มีความสุขสบายมีความเพียบพร้อมหรือมีอำนาจวาสนาในตัวเองเป็นที่ต้องการของสังคมใครๆก็อยากได้เขาแต่เขารักคุณเขาเพ่งมองมาที่คุณเขาอยากได้คุณเขาอยากเข้ามาสนับสนุนคุณเพียงแต่เขาอาจจะมองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆยังไม่กล้าเข้าหาด้วยความประหม่าเขินอายหรือด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เท่าที่ดูแล้วคนคนนี้มีโอกาสที่ยังไม่มีพันธะใดๆนะครับเป็นคนที่มีอิสระสูงมีความเพียบพร้อมสูงกรณีที่เป็นฝั่งเขานะส่วนถ้าเป็นกรณีฝั่งคุณนั่นแปลว่าคุณก็มีความพร้อมอยู่พอสมควรเลยเรียกว่าต่อให้ไม่มีใครคุณก็สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวของตัวคุณเองโดยไม่เดือดร้อนการพบปะกันเจอกันของคุณและเขาในครั้งนี้ถ้าได้พบกันนะจะเป็นการพบกันของคนที่มีความเพียบพร้อมสองคนอ่า ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งขาดแล้วมันจะมาเติมเต็มให้กันไม่ใช่ เป็นคนที่มีความพร้อมสองคนเข้ามาเจอกันทำให้ยิ่งมีความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้นไปอีก อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณยังไม่มีใครหรือถ้าไม่คิดเรื่องความสัมพันธ์ ใบนี้การันตีได้อย่างหนึ่งว่าชีวิตคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า มั่นคงมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยได้โดยลำดับตามวาสนารับไว้เลยนะครับ อ่า บอกแล้วว่าไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบ อย่ากดข้ามเด็ดขาด เดี๋ยวคุณจะพลาดของดีๆนะครับ เออมาลุ้นกัน พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเออเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะ โอ้เก้าดาบ Nine of Swords คุณยังคงมีความเครียดอยู่แน่นอนใบนี้ออกมาเตือนเราต้องแนะนำกันตรงๆ เวลาไพ่ดีออกเราก็ทำนายดีไม่มีอวยกันว่าไปตามหน้าไพ่ ถ้าไพ่ไม่ดีออกมาอุปสรรคออกมาเราก็ต้องหาวิธีแนะนำให้คำแนะนำของเก้าดาบไม่ยากไม่ยากแต่ว่าปฏิบัติจริงอาจจะยากสักหน่อย ถ้าคุณมันอยู่ที่ใจนะ โดยโดยเนื้อหาเนี่ยมันไม่ยากก็คือทำใจให้สบาย ปล่อยวางให้ได้ พยายามกินนอนให้ตรงเวลาอะไรแบบนี้ ระวังการนอนไม่หลับระวังความฝันร้าย หรือแม้แต่อย่าเก็บเรื่องใดๆไปคิดเวลาเข้านอนแล้วอะไรแบบนี้คุณมักจะนอนไม่หลับฝันร้ายหรือตื่นกลางดึกอะไรแบบนี้เป็นตัวแทนของเก้าดาบ ซึ่งมันแก้ได้จริงๆ โดยหลักการมันง่ายดังกล่าว แต่อาจจะทำยากสักหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่เคยฝึกจิตใจมาก่อน อาจจะลำบากในช่วงต้นๆทำใจไม่ค่อยได้ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าถ้าคุณมีสตินะสติมีสมาธิปัญญาจะมาด้วยกัน มีสติสักอย่างเดียวเดี๋ยวสิ่งดีๆตามมาเองนะครับถ้าคุณทำใจให้สบายปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ คุณจะเริ่มนอนหลับเป็นเวลามากขึ้น พักผ่อนได้มากขึ้น ใจเบามากขึ้น และก้าวดาบจะทำอะไรคุณไม่ได้ ใบนี้ไม่ใช่เสียหายอะไรมากมายนะ เขาแค่มาเตือนว่าระวังความคิดเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้ามีไพ่เตือนเราก็จะหาวิธีแก้ไขให้คุณไม่ต้องกลัว ดูดวงเราดูแบบไม่งมงาย ดูเพื่อเป็นแนวทางชีวิต อะไรดีก็ว่าดี อะไรไม่ดีหาทางแก้ไขไปด้วยกัน อ่า นี่คือคอนเซปต์ของการดูดวงที่สร้างสรรค์นะครับนะ อย่าไปงมงายว่าโอ๊ยฉันจะต้องแย่แน่ๆอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ามีปัญหาเราก็ต้องแก้ไขถูกไหมครับ จะปล่อยให้เป็นไปตามดวงอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ ดวงส่วนหนึ่งการกระทำส่วนหนึ่ง การคิดดีทำดีส่วนหนึ่ง เราแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้ แต่เราวางแผนอนาคตได้ นี่คอนเซปต์ของการดูดวงอย่างสร้างสรรค์ผมย้ำเสมอนะ อ่ามากันต่อนะ โอ้โห The Hermit พูดไม่ทันขาดคำว่าให้ดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะครับ ให้อยู่กับจิตใจที่สงบเป็นสมาธิแล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆ The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าช่วงเวลานี้นะ ถ้าคุณทำใจให้สงบได้ ถ้าสะดวกนะ การปฏิบัติธรรมช่วยได้ ปฏิบัติธรรมนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปเข้าวัดไปสถานปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิตัวตรงเป๊ะหลับตาชุดขาวไม่ต้องขนาดนั้น พิธีกรรมบางอย่างเขาเป็นกุศโลบายเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ในทางปฏิบัติการปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองที่บ้านคุณสามารถทำได้ แต่งตัวยังไงก็ได้ อิริยาบถไหนก็ได้ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยผมย้ำเลยสำคัญที่ใจสำคัญที่ใจ ใจสงบเป็นสมาธิเมื่อไหร่นั่นคือคุณบรรลุผลแล้วนะครับบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือง่ายแล้วแต่จริตแต่ละท่านแต่การปฏิบัติธรรมเบื้องต้นด้วยตัวเองที่บ้านทำอย่างไรก็ได้ให้ใจสงบแค่นี้เองไพ่มาแนะนำแล้วนะรับไว้นะครับทำได้มากได้น้อยไม่ว่ากันลองดูนะทำใจให้สงบ keyword วันนี้อ่า เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานดีวันนี้ จัดว่าดีไพ่อุปสรรคที่ออกมาก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเขาแค่มาเตือนเรื่องความสงบในใจระวังความคิดมากเท่านั้นเองนะครับผมมองแล้วคุณเป็นคนดวงดีมากคนหนึ่งที่ยังมีความกังวลในใจอยู่ ถ้าตัดความกังวลออกไปได้ชีวิตคุณจะดีดีเลยเออ นี่ พูดไม่ทันขาดคำชีวิตดีดีหนึ่งถ้วยออกมา Ace of Cups สอดคล้องกับหัวข้อนี้เลยใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากคนคนนี้มีโอกาสจะกลายมาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณนะไม่ธรรมดาหนึ่งถ้วยคือมิตรใหม่กัลยาณมิตรคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตแม้แต่ความสัมพันธ์ใหม่ๆรักครั้งใหม่ถ้าคุณโสดคุณต้องการคู่รักอยากมีคู่คุณจะได้คู่อ้าวรับไว้เลยนะพลังงานดีๆมาได้ทุกเมื่อบอกแล้วส่วนคุณที่มีคู่อยู่แล้วถ้าใครมาจีบอย่าหวั่นไหวรักคู่ของคุณให้มากๆคุณกับเขาเหมาะสมกันดีอยู่แล้วระวังมีคนมาจีบเพิ่มแต่ถ้าคุณโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยคนที่มาใหม่คนนี้ดีงามผมเชื่อมั่นในใบเมื่อกี้พลังงานเมื่อกี้ที่เป็นราชาเหรียญนะนะ ใบเมื่อกี้ราชาเหรียญยืนยันว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนโปรไฟล์ดีนิสัยดีมีความเพียบพร้อมขอให้เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ใหม่ถ้าคุณต้องการแต่ถ้าคุณไม่ต้องการใบนี้บ่งบอกได้ว่าคุณจะมีมิตรที่ดีมีคนเข้ามาส่งเสริมชีวิตคิดอ่านการใดจะมีคนสนับสนุนก็ได้นะครับไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างอยู่ที่ว่าคุณอยากได้แบบไหนเลือกเอาเลยนะชีวิตเราลิขิตเองส่วนหนึ่งดวงชะตาส่วนหนึ่งเอามารวมกันคุณจะเป็นคนที่โชคดีมากๆรับไว้นะครับ อ่าบอกแล้วไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อนะ <laughs> รับไว้เลยนะเรามาโชคดีไปด้วยกันนะครับ อะไรดีๆออกมาก็น้อมรับไว้อะไรไม่ดีมาหาวิธีแก้ไปด้วยกันไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหาสบายสบายเออ โอ้โหสำเร็จแน่นอนชีวิตอัศวินไม้เท้าความก้าวหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการงานหรือเพื่อนร่วมงานนำโชคมาให้หรือแม้แต่คนที่ชอบคุณอยู่ตอนนี้เป็นคนใกล้ชิดในแวดวงการงานก็ได้เช่นกันย้ำเสมอว่าไพ่ทาโร่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างให้ดูองค์ประกอบแวดล้อมดูบริบทของหัวข้อสิ่งที่จะทำนายผมมองใบนี้ว่าเป็นไพ่ที่ดีตัวคุณเองเป็นอย่างน้อยจะประสบความสำเร็จและอย่างมากไปกว่านั้นคือได้รับความสำเร็จความนิยมชมชอบจากคนรอบข้างได้เพื่อนเป็นแฟนในบางคนนะบางท่านเท่านั้นนะไม่สามารถทุกคนนะครับบางคนได้เพื่อนเป็นแฟนเพื่อนร่วมงานจะพัฒนาขยับความสัมพันธ์เป็นคนรู้ใจก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าคุณบอกไม่เอาเพื่อนร่วมงานมันใกล้ตัวเกินไปคุณก็เลือกได้ผมบอกแล้วว่าในทุกๆความสัมพันธ์คุณสามารถเลือกได้คุณเป็นคนที่มีทางเลือกมีทางไปอยากให้เกิดสิ่งใดดีๆขึ้นคุณเลือกได้ด้วยตัวเองอย่าด้อยค่าตัวเองถ้าคุณไม่ต้องการ ได้เพื่อนเป็นคนรัก คุณก็ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลได้ แล้วก็คบเป็นเพื่อนไปก็ไม่เสียหายนะครับ ประมาณนี้ อืม แต่ผมว่าหนีก็ไม่พ้นหรอก ดวงชะตามาแบบนี้คนใกล้ตัวนี่แหละ ที่แอบชอบแอบรักแอบหวงคุณอยู่เงียบๆนะครับ เงียบมากเลยตอนนี้ เขาจะแสดงทีท่าไหม เอ๊ะขอให้ไพ่บอกหน่อยสิ ยัง สามเหรียญ Three of Pentacles เขาหรือเธอคนนี้ที่แอบรักแอบหวงคุณอยู่เงียบๆจะยังไม่แสดงออกใดๆ เขาจะปฏิบัติตัวไปตามปกติใช้ชีวิตไปตามปกตินะครับ เรียกว่าเนียนๆอยู่ในชีวิตคุณไปตามปกติเฝ้าห่วงเฝ้าหวงดูคุณตามโซเชียลบ้าง ในชีวิตจริงบ้างแล้วแต่ความสะดวกอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เอาเป็นว่าคุณมีความโชคดีอยู่เป็นพื้นฐาน ดีมากแค่ไหนแล้วที่มีคนคอยห่วงใยรับไว้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสำรับที่สองกันต่อนะว่าไพ่สำรับที่สองมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมทำการ double check พลังงานกันดูซิว่าจะได้ไพ่ออกมา double สองใบหรือไม่ หรือแม้แต่สำรับสองอยากมีอะไรบอกเพิ่มเติมหรือไม่ ขอให้ไพ่สำรับที่สองบอกอย่างต่อเนื่อง ขอบอกอย่างแม่นยำเลยนะครับใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากๆ เออ โอ้โหสองไม้เท้า Two of Wands คุณกับเขามีโอกาสก้าวหน้าเจริญเติบโตไปด้วยกัน มีความก้าวหน้าร่วมกันอยู่ ถ้าใครร่วมงานกันอยู่แล้วปังมากๆ บอกเลยใบนี้ไม่ธรรมดา และธาตุไฟยังคงเด่นเมษสิงห์ธนู อืม ธาตุไฟธาตุน้ำเด่นพอๆกันตีคู่กันมาเลย ย้ำว่าไม่ต้องไปล็อกสเปคซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศีนะครับ รับฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นพอ แล้วก็ อืม โอ้ห้าไม้เท้า Five of Wands ระวังนิดเดียว บางทีความว้าวุ่นในใจ ความว้าวุ่นในชีวิตอาจจะทำให้สิ่งที่คุณแสดงออกไปกระทบต่อคนรอบข้าง คุณอาจจะเผลอพูดอะไรแรงๆออกไป หรือพูดอะไรที่ทำให้คนรอบข้างขัดเคืองขุ่นใจได้ระมัดระวังคำพูดสักนิด จะพูดจะโพสต์อะไรระวังให้ดีทบทวนให้ดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เขาออกมาเตือนเท่านั้นเอง โอเคไปกันต่อนะ แล้วก็อืม ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ เออ ไม่ทันขาดคำ ไพ่ดีๆ ออกมาได้ทุกเมื่อ หกถ้วย Six of Cups มิตรดีๆ คนดีๆ อยู่แวดล้อมตัวคุณไม่ใกล้ไม่ไกลนี้เอง คนกันเองรู้จักกันอยู่แล้ว บางทีคุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่จากคนเดิมๆ อ่า ความสัมพันธ์ใหม่จากคนเดิมๆ ไม่ใช่แฟนเก่านะ แต่หมายความว่าคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว มีความคุ้นเคยกัน เพื่อนเก่าเจ้านายเก่าที่ทำงานเก่าหรือเพื่อนปัจจุบันเนี่ยแหละ แต่อาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วมีโอกาสวนกลับมา แม้แต่คนที่แวดล้อมคุณอยู่ในชีวิตประจำวันที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่สังคมที่คุณอยู่เนี่ยแหละ เขาคนนี้หรือเธอคนนี้แวดล้อมอยู่ใกล้ๆตัวคุณ คนคนนี้จะนำโชคมาให้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนเรามีโอกาสโชคดีได้ทุกเรื่องถ้าจังหวะดวงชะตาเหมาะสมนะครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ยฉันโชคดีเรื่องการงานการเงินอยู่ความรักคงไม่เด่นมั้ง ไม่จำเป็นเสมอไป เราสามารถลัคกี้ได้ในทุกๆเรื่องโชคดีได้ในทุกๆเรื่องถ้าได้เวลาอันเหมาะสมนะ ประมาณนี้อ่ามาดูกันต่อนะครับเออใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากแล้วเขาจะแสดงตัวไหมขอให้ไพ่บอกสักหน่อยเถอะนะผมก็อยากรู้ <laughs> ลุ้นไปด้วยกัน โอเค ยังไม่แสดงตัวหกดาบ Six of Swords อ่าไม่ว่าคุณจะใกล้ชิดกันแค่ไหนมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรแต่มันจะมีระยะห่างมีกำแพงในใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับความหกดาบ Six of Swords คุณไม่ต้องกลัวหกดาบถ้าคุณอยู่ใกล้กันแปลว่ามีระยะห่างทางใจแต่ถ้าเป็นทางกายภาพคุณกับเขามีความห่างกันจริงๆเป็นคนทางไกลกันจริงๆก็ได้เช่นกันนั่นแปลว่าเขาจะยังไม่แสดงตัวง่ายๆไม่เป็นไรโอเคไม่ว่ากันเจตนาดีต่อกันก็พอแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห เปิดเห็นเห็นพูดไม่ทันขาดคำว่าสิ่งดีๆจะออกมาได้เรื่อยๆอ่า The Sun ออกมาเลยรับพลังงาน The Sun กันนะครับไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลใบนี้ออกมาทำนายเรื่องใดก็ต้องตีความว่าสำเร็จ มีความเรียกว่า อยากได้อะไรจะได้มีความอบอุ่นในชีวิตเจริญก้าวหน้าทุกประการรับไว้เลยผมรับด้วยสาธุนะรับพลังงาน The Sun ไปด้วยกันสบายใจละ The Sun มาแทบไม่ต้องขยายอะไรเยอะละ อย่างแรกเลยนะเอาตามหัวข้อนี้ที่ว่าใครแอบหวงแอบห่วงคุณเงียบๆเขารักคุณมากทำนายว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสสมหวังสูงมากไม่ว่าจะในฐานะอะไรย้ำว่ามีโอกาสสมหวังสูงมากไม่ว่าจะในฐานะอะไรถ้าคุณอยากได้คนรักคุณจะได้แต่ถ้าคุณยังไม่อยากได้คนรักคุณจะได้เพื่อนที่ดีถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณยังดำเนินไปด้วยดีและมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนชีวิตอ้าวการงานการเงินดีด้วยวันนี้อย่าลืมว่าตอนแรกมีราชาเหรียญมีไพ่ดีมากมายเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์มีตั้งแต่ต้นนะครับและมี The Sun มาการันตีขนาดนี้แทบไม่ต้องเปิดเยอะแล้วขออีกสักใบสองใบพอแล้ววันนี้ <laughs> บอกแล้วไพ่ดีๆสามารถออกได้ทุกเมื่อต้นคลิปกลางคลิปหรือแม้แต่ท้ายคลิปอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเชียวนะเดี๋ยวคุณจะพลาดของดีเออไม่ได้โม้นะ นี่ The Devil เมื่อกี้ The Sun The Sun มี Devil นั่นแปลว่าทำนายดีว่าคุณจะได้ความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์ทางโลกอิ่มหนำสำราญอยากได้อะไรจะได้มีคำเตือนนิดเดียว Devil นี่อย่าให้กิเลสครอบงำอ่าระวังความลุ่มหลงมัวเมาแต่ถ้าคุณมีสติอยู่เสมอคุณจะอิ่มหนำสำราญมากมีเสน่ห์ด้วยอ้าว Devil นี่ไม่ธรรมดานอกจากจะมีความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินทางโลกทั้งหลายแล้วนะคุณจะมีคนที่เล็งคุณอยู่ด้วยความเสน่หาเป็นอย่างมากแล้วคุณไม่ต้องกลัว Devil มากเกินไปเพราะวันนี้ตอนแรกก็มี The Hermit ไพ่ฤาษีมีคุณธรรมมีความสงบมีนั่นแปลว่าคุณจะ balance ได้ทั้งทางโลกทางธรรมสบายใจได้ขออีกสักใบนะ ส่งท้ายกันเอ <laughs> ดูซิว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหม นะครับนะครับ สิ่งดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ตลอดเวลา อย่ากดข้ามดูให้ตลอด โอ้โห ราชินีถ้วยไม่ธรรมดาสาธุ double check วันนี้ ราชินีถ้วยออกมาสองรอบอ่าเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นี่ไงครับวันนี้ พลังงานสองเท่ามาแล้ว ราชินีถ้วยออกสองใบเลยนะ ราชินีถ้วยสำหรับหนึ่งและสำหรับสองวันนี้คุณได้ราชินีถ้วยสองใบแถมมี The Sun ความโชคดีมาเยือนแล้ว บางท่านได้รับแล้ว บางท่านกำลังจะได้รับ น้อมรับพลังงานดีๆ นี้ไว้ร่วมกันเลยนะครับ วันนี้มีทั้ง The Sun และราชินีถ้วยสองใบ คุณจะเป็นที่ยอมรับนับถือจากผู้คนรอบข้างมีแต่คนรักเป็นส่วนใหญ่ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้ แต่คนส่วนใหญ่รักคุณ คนที่แอบรักแอบหวงคุณเขาหวังดีคุณอย่างมาก ๆ และคุณจะมีโชคดีอย่างมากการันตีวันนี้ The Sun พร้อมราชินีถ้วยสองใบรับไปเลยนะครับ เออโอเค คลิปยังไม่จบนะ คลิปยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ เดี๋ยวจะมีแถมให้อีกหนึ่งใบเป็นใบสรุปส่งท้ายของส่งท้ายว่า วันนี้พรุ่งนี้ชีวิตคุณควรจะดำเนินการไปในทิศทางใดอย่างไร ขอให้ไพ่ใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดนี้บอกอย่างแม่นยำนะครับ ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Fool โอเค สบายใจได้ใบลันลาออกมาละ ชีวิตคุณจะมีความสุขตามใจปรารถนาเลยขอแค่มีสติสมาธิปัญญาอยู่ในความถูกต้องนะครับ คุณจะมีชีวิตที่หลั่นล้าลันลาได้ตามความเป็น The Fool เลย มีคำเตือนอย่างเดียวเล็กน้อยคือ มีความสุขได้แต่อย่าประมาท ใบนี้บ่งบอกว่าทิศทางชีวิตของคุณนับจากนี้เป็นต้นไปในวันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณจะมีความสุขความสบายใจ คุณจะสบายใจมากขึ้น น้อมรับพลังงานดีๆไว้นะครับ วันนี้ไพ่สวยมากนะโอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ